เครื่องแรง ตัดไว จบงานเป๊ะในพริบตา นี่คือ DELTON แท่นตัดไฟเบอร์ สิบสี่ นิ้ว รุ่น ดี ที สามห้าห้าสี่ และ ดี ที หกแปดแปด Cut Off Machine ตัวท็อป กำลังไฟฟ้าเต็ม max สามพัน วัตต์ ใช้ทองแดงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่จกตา โดดเด่นด้วยระบบล็อกชิ้นงานแบบปลดเร็ว ใช้งานง่าย ปรับจับชิ้นงานได้ทันใจ ไม่ต้องเสียเวลา ฐานเหล็กแข็งแรง รองรับแรงสั่นสะเทือนขณะตัด เหมาะกับงานเหล็กทุกประเภท ทั้งแป๊บ เหล็กกล่อง และเพลาทุกไซส์ แถมฟรีใบตัดไฟเบอร์หนึ่งใบ พร้อมใช้งานทันทีที่แกะกล่อง มืออาชีพต้องมี ร้านเหล็กก็ใช้ ช่างทั่วไปก็ชอบ DELTON รุ่นนี้ คุ้มทั้งแรง คุ้มทั้งราคา เครื่องแรง ตัดไว จบงานเป๊ะในพริบตา นี่คือ DELTON แท่นตัดไฟเบอร์ สิบสี่ นิ้ว รุ่น ดี ที สามห้าห้าสี่ และ ดี ที หกแปดแปด Cut Off Machine ตัวท็อป กำลังไฟฟ้าเต็ม max สามพัน วัตต์ ใช้ทองแดงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่จกตา โดดเด่นด้วยระบบล็อกชิ้นงานแบบปลดเร็ว ใช้งานง่าย ปรับจับชิ้นงานได้ทันใจ ไม่ต้องเสียเวลา ฐานเหล็กแข็งแรง รองรับแรงสั่นสะเทือนขณะตัด เหมาะกับงานเหล็กทุกประเภท ทั้งแป๊บ เหล็กกล่อง และเพลาทุกไซส์ แถมฟรีใบตัดไฟเบอร์หนึ่งใบ พร้อมใช้งานทันทีที่แกะกล่อง มืออาชีพต้องมี ร้านเหล็กก็ใช้ ช่างทั่วไปก็ชอบ DELTON รุ่นนี้ คุ้มทั้งแรง คุ้มทั้งราคา เครื่องแรง ตัดไว จบงานเป๊ะในพริบตา นี่คือ DELTON แท่นตัดไฟเบอร์ สิบสี่ นิ้ว รุ่น ดี ที สามห้าห้าสี่ และ ดี ที หกแปดแปด Cut Off Machine ตัวท็อป กำลังไฟฟ้าเต็ม max สามพัน วัตต์ ใช้ทองแดงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่จกตา โดดเด่นด้วยระบบล็อกชิ้นงานแบบปลดเร็ว ใช้งานง่าย ปรับจับชิ้นงานได้ทันใจ ไม่ต้องเสียเวลา ฐานเหล็กแข็งแรง รองรับแรงสั่นสะเทือนขณะตัด เหมาะกับงานเหล็กทุกประเภท ทั้งแป๊บ เหล็กกล่อง และเพลาทุกไซส์ แถมฟรีใบตัดไฟเบอร์หนึ่งใบ พร้อมใช้งานทันทีที่แกะกล่อง มืออาชีพต้องมี ร้านเหล็กก็ใช้ ช่างทั่วไปก็ชอบ DELTON รุ่นนี้ คุ้มทั้งแรง คุ้มทั้งราคา เครื่องแรง ตัดไว จบงานเป๊ะในพริบตา นี่คือ DELTON แท่นตัดไฟเบอร์ สิบสี่ นิ้ว รุ่น ดี ที สามห้าห้าสี่ และ ดี ที หกแปดแปด Cut Off Machine ตัวท็อป กำลังไฟฟ้าเต็ม max สามพัน วัตต์ ใช้ทองแดงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่จกตา โดดเด่นด้วยระบบล็อกชิ้นงานแบบปลดเร็ว ใช้งานง่าย ปรับจับชิ้นงานได้ทันใจ ไม่ต้องเสียเวลา ฐานเหล็กแข็งแรง รองรับแรงสั่นสะเทือนขณะตัด เหมาะกับงานเหล็กทุกประเภท ทั้งแป๊บ